โอ้
เรื่องบาวคอนพังตกลงมาเนาะ
ยจีนนแดง แม่นจ้ะ สองตัวจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องที่ทำการเที่ยวแรกครับผม
แดงๆงามๆเด้อครับพี่น้องขัวแซ่บๆนะครับเนาะก้อยใส่หมูม่วงครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าบุษกูทุกคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศนะครับเนาะขอพบกับบ่าวครลูกอีสานครับผม นี่ ค่ำๆวันที่ยี่สิบสองมีนาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดครับ นี่บ่าวครกับพาพี่พาน้องมาเล่นของสูงครับผมมากันไม่แซมไม่แซม
จ้า
ครับมาหาทางไม่กินโน่นครับผม กินต้นลำดวนครับผม ไปลุ้นไปรับชมกันเลยครับบ่าวครกับแม่แซมสิโศกสิมันมาเลยครับไปเลยครับผม ตัวแรกแหงมันครับพี่น้อง อยู่ที่มันแหละมีเลยตัวนึง เอา แม่ มันยังไม่ใช่ หลุนน้องกันครับพี่น้องเห็นของสูงครับวันนี้ จะมีตัวหรือไม่จะได้หน่อยในไลฟ์ได้นะครับเนาะ เป็นตัวผมนี้ครับพี่น้อง ตรงนี้เนาะตกลง
เห็นสองตัวพี่น้องตัวนี้
บอกเขาเป่า
โอ้ เห็นแต่
อ่าขอเป่าทีตัวนึง เธอแหลกเธอแหลกท่านแม่นอ้าวครบ
กาไว้ได้แน่ก็เทใส่ กระติกไว้จ้ะ มีบ่ทางนั้น
สองตัว
อ้าว
เขาบอกอ๋อเขาแล้ว
ของสูงขนาดเนาะ
ใหม่ใหม่เนี่ยสั่นเลยไม่ใช่
ต้นนี้มีจักโต
สามตัว พี่เที่ยงพี่น้องก็ไล่ขนาดน้องมึง วันนี้ก็มาหากินไกลเติบไกลบ้านน้องไม่แซ่บเนาะ
จ้า
มาทางบ้านสังหอมเด้อครับพี่น้อง มาไกลอยู่ครับเลย ตัวนี้สองตัวโอ้ยห่างแห่งมาแซ่บครับ ไม่ใช่คุณ
อ้าว แย่
ป๊อก อ้าว โอ้แม่นเลย
ต้นนี้มีสี่ห้าตัวอยู่ต้น
แม่นครับ
โอ้ถึงถึง
ออกมาถึงหัวคำเรียกผมเป็นออกเนาะ โอ้เขาทาแล้วพี่น้อง
ต้องใส่สมาธิด้วยเนาะ
อืม
เพื่อนพวกเขาขวดโคก
สามโมแมน
บ่แม่นก็บ่ได้เด้จ้ะพี่น้องบินหนีเลยเด้ นี่จ้ะพี่น้องโตขึ้นเนาะ
บอกคนที่ยื้อเอา อัพ <laughs> แดงๆครับผม เอาไปตำใส่บกม่วงเนาะไม่แซ่บเนาะ
จ้ะ ปูนตัวหนึ่ง
มาถึงต้องต้นเด็ดต่อยเอา
เอาคนจัดการ ห่างๆเนาะ อ่าเดี๋ยวพบปนแล้วเด้อจ้ะพี่น้อง
ครับผมยื้อเอา เอาผิดตัวนึง
ต่ำๆเนาะ
ตัวนึงตัวนึงอ๊บ สองตัวครับพี่น้อง
ไปหล่นกันอีกต้นไม้จ้ะพี่น้อง
ต้ม ตัวนึงบินไปจ่อ <laughs> คงไว้เป็นจริง ตัวหน่อยๆมีสองตัวเลย อ๊บอ๊บ
ค่อยๆค่อย
เนี่ย
ๆน่ะ
ตัวนึงบินโต๊ะนี่โต๊ะใกล้ๆนี่
ผิดพลาดผิดพลาด จับเอา
จับเลยไม่แซ่บจับเลย
เด้อจ้ะพี่น้องโตเพิ่นเนาะ
แดงงามเนาะ
แมงจีนูนแดงหน่อยเพิ่นว่าจ้ะ
ไปปล่อยใส่หมกม่วงก็แซ่บเนาะ
ชุบ แมน
ปล่อยสุดยอดครับพี่น้อง
นี่ ต้นนี้อยากสูงแน่เนาะ ต้นใดสูงก็ต่อยเอาเลยจ้ะโอ้ย
จะสั่นบางคนไม่แซ่บมันลงบ่
ต้นนี้สูงค่ะ
ตาเป็นแดงเลยนะ ใหม่บ่เทิงใหม่สามโคตร
ไหมเขาสั่นเนาะ
บ่ค่อยสั่นก็
เอาสั้นสั้นสั้น ลงบ่ลงบ่
ฟังเสียงกินเด้อพี่น้อง
คุณน่ะเสียงเพิ่น วือวือวืออยู่
อู้บุลงมาเลย
นี่จ้ะพี่น้องตัวนึง แม่แซมแนมเห็นต่ำๆอืม
ยังยังพี่น้องทลายขนาดเราแซ่บเจอเลย
จ้ะพี่น้องก็มาหลายคนอยู่จ้ะ จักโตบ่าวคอน
สามโตชน เรียบร้อยแล้ว
นี่จ้ะพี่น้องเห็นอีกแล้วจ้ะตัวนึง อยู่ต่ำๆเนาะจ้ะแม่แซมสิจับเอาเลย อืม นี่จ้ะ นี่ ตกมาแล้วตกมาแล้ว อืม หายากคักเด้อจ้ะไปลุ้นน้ำกันอีกจ้านี่จ้ะพี่น้อง เห็นอีกแล้วจ้ะตัวนึง แม่แซมสิจับเอาเลยเนาะจ้ะต้นเพิ่นต่ำๆแมงจีนูนแดง จีนูนแดงหน่อยเนาะบาคอนเนาะ
แมนครับผม
มันจะอยู่น้ำต้นดวนเด้อจ้ะ นี่ได้สองตัว
ดอกคูหนึ่งเลย
ต้นนี้มีแหน่อยู่เนาะ
มีครับผม ประมาณสามสิบ ตัวใหม่เขาสิถึงบ่
เดี๋ยวละเอาไม้มาสั่นโพดเนาะ
ฉันมันอยู่ในป่าพวกเก๊กาเนี่ยนะ นะ ไม่ใช่ถึงเถอะ ตาที่เหลื่อมๆเนาะไม่ใช่เนาะ
แม่นเบิดเลยต้น จีนูนแดง
มาเด้อครับพี่น้องมา ทางแมงจีนูนน้ำกันบาน อู้เพิ่นคืออยู่สูงถึงบานสีเครื่องหมดไม่ใช่อันฮะ
เอาเอาเอา
ตัวนี้ก่อน เอาตัวจะเป็นเอาได้เนาะ
จ้า
สูงสูงตาเป็นที่เหลื่อมๆน้อยๆพี่น้อง หากินยาคือกันเพื่อนได้เนาะไม่ใช่ไม่พี่น้อง
แม่นจ้ะ ปวดเอ็นคอ
จน <laughs> เพิ่นก็มีหลายรุ่นหลายแบบเพื่อนเนาะ
แงน
สีแดงสี มนๆก็มีครับพี่น้อง ทุกรูปแบบอู้เบียนแก้วเลยครับพี่น้อง
พออีกแล้วจ้ะตัวนึง
ผีตัวนึงไม่ใช่ผมจำจำ
เพิ่นกำลังขึ้นมาใหม่เนาะ
เดี๋ยวพอคอนมือสูงกัน
หาแหนมมือน้ำต้นเตี้ยๆต่ำๆมันจ้ะ โอ้
เดี๋ยวบางคนทางตกลงมาเนาะ
ยจีนนแดง แมนจ้ะ เนี่ย ได้สามตัวจ้ะพี่น้อง
ครับพี่น้องเทน้ำกันเที่ยวแรกครับผม หายลง โอ้ยบ่ได้กระติกมันเสียงเนาะ
แม่นสิได้ง่าย
ร่อยรอบเที่ยว
ใส่กระสังมันเพิ่นก็สิบ่ตายเด้ล่ะเนาะ
แม่นเพิ่นจะบ่ตาย
ใส่กระติกก็อาจสิเอาแน่ ฮ้อนย้านเพิ่นตาย เพราะมันได้หลายสิบอยู่
ประมาณร้อยอยู่
มื้อนี้อากาศก็ร้อนอ้าวเนาะ
เอาไม้ที่บ่คุ้นเคยเนาะ หาหาเลาะทางไปนำทางเนาะแม่แซมเนาะ
ค่ะ
กาดเอาแห้งพี่น้องด้วย เพิ่นฮ้อนบุล่ะย่าง โอ้ย
คือฝนสิตก
กำลังสิไข่ครับพี่น้อง
จีนูนแดงเนาะเพิ่นเอิ้น
แม่นที่โนนคังหน่อย
นนทาง
แดงหน่อย ไม้นี่ก็บ่คุ้นเคยเด้อครับพี่น้อง จักสิเราไปทางใด บ่คือยังเว้นเนาะ ยังเว้นพ้นเอาหูอยู่ครับ
อืม ได้ร้อยอีหลีเดะนี่
กำลังไข่แม่แซม ขาวขาวทองเพิ่น
อืม
ตำใส่บกม่วงเนาะโอ้ สุดยอดเลยครับพี่น้องความแสบ ครับ อ้าวใส่ขึ้นเป็นแดงๆเลยครับปาน
รอบแรกประมาณนี้เนาะ
แตกมันครับไปลุ้นน้ำกันอีกครับ นี่ครับครับพี่น้อง
อ่ะเข้าไป <laughs> มันนี้หากินของสูงเด้อพี่น้องเลย แงนจนปวดคอเบิดล่ะ มีบ่
อืม ถึงจ่อย ดีลงมาแล้ว เปลี่ยนกันทางครับเปลี่ยนแม่แซมเข้าบ้าน
อ่าได้แล้วหนึ่งตัว
โอ้ หลุนน้ำกันบังครับผม
สองตัว
ว่าสิโศกสิมันมาได้เนาะครับเนาะ
สามสามตัว
ครับ กับมีต้นละเป็นสิบเป็นเศร้าเลยครับผม ตัวเพิ่นสูงครับพี่น้อง
ไหมเขาสั่นเนาะ
แม่นครับผม
ไหมสั่นแห้ง นั่นบินไปแล้ว
ของอู้บินออกแล้ว ของสูงนี่ก็หากินยากเลยครับผม อ่ะรวมกันต้นไม้ครับพี่น้องตั้มครับเพิ่นหอย
ชุบ
ค่อยๆไม่ใช่ผมเดี๋ยวเพิ่นติดตก
ชุบ
เรียบร้อยสองตัวสวยๆครับพี่น้องโอ้ยหลบเป็นคนผันเลยครับผม ไต่ ไปครับไปลุ้นน้ำกันนี่ครับผมครับแม่แซมยางไปแล้วครับ คุณแม่แซมตัวนึง
นี่ล่ะ
ข้างๆกันนะ
โอ้ย แม่บ่เคยเห็น
โอ้ตกอุบเลยตกแล้ว
เออ มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
อันเดียวก็บินมาหา
ซ่อมซ่อมซ่อม
โอ้โห
ไปแล้ว
ไปแล้วครับลุ้นต้นต้นไม้
เอามาความหลุดน้ำกันต้นนี้จ้ะพี่น้อง เห็นแน่อยู่เนาะ
นี่ไงครับผม
แน่แน่ทาง
นี่ฮะ ตกลง
ต้นละบ่
ทาง
อืม
อะไรแล้ว
ไปลุ้นน้ำกันต้นไม้จ้ะ
ทำก็
ต้นนี้สิมีจักตัว
เป็น ทำลายกับทางยากเนาะ
แม่
ไม่ยาวไม่ยาวไล่กับกรีดอีกพี่ดอง ของในป่าครับ
ต้นดวนก็มีหลายอยู่เนาะ
แม่
อืม
บิน
อืมเอ้า เอ้า น่ะบินแซว <laughs> บินหนีเบิดละ
ไม่มันกรีด
ค่อยๆค่อยๆ น้องนึง เพิ่นบินมาตั้งแต่สูงๆแล้วจ้ะ แม่แซมจะจับเอา ชึบ อ่า อีกตัวนึงจ้ะ นี่มันตกลงมา สองตัว ต่อ โอ้ย อากาศมื้อนี้ซะมาหอนมาเอาค่ะแค่เนาะ
หมุนปลาดิ อู้หูลงเลย
หมุนปลา
มาพี่พี่พี่ เดี๋ยวขอเก็บไว้ทีหลัง
ไปแล้ว มันมีพอได้อันนี้เลยเนาะ
แมนนี่สูง
มีพอได้ต่อยอยู่ด้วยเนี่ย
มันจะบอก
ไปฟังพุ่น
มามามา สองครับพี่น้องนะครับ เป็นรอยที่เก่าครับผม รอยตัวเขาเทขึ้นเทเทเทหนึ่งนะครับเนาะ โอ้ยพี่น้อง เต็มข้อมืออาญะเลยครับผม เป็นแดงๆเลยครับ มาเด้อครับมาไต่ไม่กิโนน้ำกันมาเนี่ย หาเหรียญปลาเหรียญดงครับ โอ้ยพี่น้อง เป็นแดงๆเลยครับ เต็มกำมืออาญะเลย ครับพี่น้อง ตัวนี้เป็นพก โอ้เจียงพี่น้องเฮาขนาดเลยครับ เรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง ตาเป็นแดงๆเลยครับผม ไปดูน้ำกันอีกรอบสามครับ
ต้นนี้ต่ำๆจ้ะพี่น้องมีอยู่สามตัว ตัวหนึ่ง ชุบ มีตัวหนึ่งจ้ะ ตัวนี้มีสองตัวจ้ะพี่น้อง ไม่แซมแนมหาต้นต่ำๆมันเนาะ มันจะบินลงมาจากต้นสูงเลยจ้ะ ใช่ละอึ๊บ ไปลุ้นน้ำกันอีกจ้า อีกตัวหนึ่งจ้ะพี่น้อง
รอบที่สามของเราครับผม เทลงกันเลยครับผม ลอง คนก็สิบ่ได้ ปากกวดคนหน่อยพุ่นเนาะ รุดลงไปทางไหนล่ะ นะว่าจะโตกระดูดดูได้ครับพี่น้อง อืม อืม คือครับพี่น้องบ้าน ครับ ไปดูน้องกันอีกครับผม
สองตัวจ้ะพี่น้อง ตัวหนึ่ง สี่จ้ะ บ่าวคอนเพิ่นไปต่อยสูงๆเนาะ แม่แซมก็เลยหา จับเอาตัวต่ำๆมันจ้ะ ไปลุ้นนำกันอีกจ้ะ ตัวหนึ่งจ้ะ ตกลงมานี่จ้ะพี่น้อง เพิ่นหูไวไวเลยจ้ะว่าคนสิจับเพิ่น ตกปอกลงรถ
สูงขนาด ครับผมโอ้ลดลงมาเรื่อยๆแล้วครับผม แต่ว่าก็บ่รู้หกเจ็ดสิบแปดสิบครับเนี่ย หากิน แมงจีนูนจีนูนใบดวนครับผม โอ้โห พี่น้องครับมาหลายขนาดพี่น้อง ป่าหมานทุกคนครับผม พอได้กินทุกคนครับผม คนละสามสี่ร้อย ร้อยตัว พี่น้อง ขึ้นมาเรื่อยแล้ววัน ประมาณสี่ร้อยแล้วครับผม สวยๆงามๆเลยครับ ไปดูน้ำกันอีกครับ รอบที่หาเหมือนกันครับผม รอบหาในเบิร์ดครับพี่น้อง ประมาณห้าสิบตัวครับ ห้าสิบตัว แต่ว่ามีแต่ตัวไข่เด้อครับพี่น้อง ไข่เต็มท้องอาญาเลยครับผม ไรไข่เลย เอเล่เลย ตัวงามครับผม ครับผมหยอดไหลหยอดหมาน้องห้องนี่ขึ้นนี่ครับผม โอ้ยพี่น้อง ประมาณ สามสี่ร้อยเนาะไม่แทบเนาะ
จ้า
แต่ว่ามือเสาเนาะคอยนับให้พี่ให้น้องมืออีกถึงเท่านึงเนาะไม่แทบเนาะ
จ้า
นับอีกรอบครับผม ครับ ถือว่าสุดยอดความมันครับ ครั้งแรกของห้องครับผม ไต่แมงกีโนน ถือว่ามันครับมื้อนี้
น้องหอซานแล้วครับผม ตอนนี้ก็แจกเนาะแม่แซมเนาะนำให้พี่ให้น้องเบิ่งครับผม เลขตัวแม่แซมจน
นับเป็นคู่กำลังละสิบเอ็ด สิบสอง
นับเป็นคู่ครับพี่น้อง
สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า
มีแต่ตัวอ้วนๆเนาะแม่แซมเนาะ
ยี่สิบ
ไข่มันเฮ็ดตุปุอยู่พี่น้องท้องขาวๆคือเหมือนไข่เด้อครับ
สาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เบิ่งเลยหนึ่งสองสามสี่
สามหนึ่ง สามสอง สามสาม
เอามาเทใส่กระติกไว้ครับ
สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่ได้ร้อย สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม
ไปแล้ว
สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ด สี่แปด ว้าย สี่เก้า ห้าสิบ ร้อยหนึ่ง
ครับร้อยหนึ่งครับ
ร้อยหนึ่งแล้วเนาะ
ปิดฝามันติ
หนึ่งสองสาม
ตอนนับห้องก็ออกปิดฝามันจะบ่ออก
สี่
นะ
ห้าหก เจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด สิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้า สิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ยี่สิบห้า ยี่สิบหกยี่สิบเจ็ดยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ บินได้อยู่เนาะ
เจ๋ง
สามเอ็ด
มันเริ่มสิบินแล้ว
สามสองสามสามสามสี่ สามห้า หกสามเจ็ด สามแปดสามเก้า สี่สิบสี่เอ็ดสี่สองสี่สามสี่สี่ สี่ห้าสี่หกสี่เจ็ดสี่แปดสี่เก้าห้าสิบ
สองร้อยบ่
สองร้อยแล้ว สองสามสี่ ห้า หก
ไก่
เจ็ด
ว่า
แปด
กระตากตะเสาแท้
เก้า สิบ มื้อนี้บรรยากาศดีเนาะลมวีวี
แม่ลมวอยๆแล้ว
สิบเอ็ดสิบสอง
เมื่อคืนนี่เอาแห้งขนาดนั้นแม่แซม
สามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดแม่
นึกว่าฝนสิตกครับพี่น้องว่ามันสิได้จับอึ่งบ่แม่น
ฝนตกทางอื่นบ่
แม่นครับ
สิบแปดสิบเก้ายี่สิบ ยี่สิบเอ็ด สอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้าสามสิบ สามเอ็ดสามสองสามสามสามสี่ สามห้าสามหก สามเจ็ดสามแปดสามเก้าสี่สิบ สี่สองสี่สาม สี่สี่โอ้ยคือมาขันไก่แต่เนาะ สี่ห้า สี่หก สี่เจ็ดสี่แปด สี่เก้าห้าสิบอ้าว
สามร้อย
สามร้อยแล้ว
เหลืออีกหลายบ่
บ่หลาย
อ่า นี่ดิสี่ร้อยไปยังไม่แซม
ห้าสิบแล้วมั้งคิดว่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ดแปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด อืม สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก เจ็ด ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า สามสิบ
เบิดเลยบ่
ยัง
อ่า ครับ สามสิบคูแล้วครับ
สามเอ็ด สามสอง สามสาม สามสี่ สามห้า สามหก สามเจ็ด สามแปด สามเก้า สี่สิบ สี่เอ็ด สี่สอง สี่สาม สี่สี่ สี่ห้า สี่หก สี่แปด อีกสองคู่ก็พอ สี่ร้อย
บินนี้เนาะพอดีได้สี่ร้อยก็บ่บิน
บินนี้ก็จักโต
<laughs> บินนี้หาหกตัวครับพี่น้องเอาสั่นได้สี่ร้อยพอดีครับ ครับแดงแดงงามๆเด้อครับพี่น้องหัวแสบๆนะครับเนาะก้อยใส่หมูม่วงครับ แซ่บสุดยอดเลยครับผมนี่ เทื่อแรกของของเราไม่แซ่บเนาะ
จ้า
ผมถือว่ามันสุดยอดนะครับ ครับผมบ่าวคอนก็ขอขอบพระคุณหลายๆเด้อครับ เอฟ ซี ทุกท่านครับที่เข้ามารับชมบ่าวคอนลูกอีสานนะครับ ขอบพระคุณหลายๆครับถูกไลค์ถูกแชร์ถูกการติดตามนะครับเนาะบ่าวคอนขอฝากไว้ครับคลิปนึงครับ ฝากพ่อใหญ่แม่ใหญ่ลุงป้าน้าอาบุสุขูสุขคนครับ เอฟ ซี ในประเทศและต่างประเทศเนาะครับเนาะสอนกดไลค์กดแชร์กดติดตามบ่าวคอนลูกอีสานได้เด้อครับ บ่าวคอนลูกอีสานแม่กำลังใจให้คลิปต่อไปครับ คลิปหน้าเขามาดูกันไหมครับผมบ่าวคอนกับแมวแซ่บสิบได้ครับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ